หู หูปูหูนี่ก็คือหูคือหูคือหูใช่วะ ปาด พืดคือคักคือเลย พืดอีหล่าเอ้ย ลองมึงจักบาทกันนะ คือของคนเหรอเถอะวะ โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย โอ้ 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 โอ้ยโอ้แม่สาวน้อย โอ้ น้องปูจ๋า โอ้ยอย่าหนีบนะ โอ้ ปู ปูเมียรัก
ว่าสิไปหา อิหยังมากินวะยังไงวะ เฮ้ย บักห่านี่นะ ยังไงยัง เอาหัวปูตินะ เดี๋ยวกูได้แล้วรอมึงแล้วล่ะบัดเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกู
เออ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  แล้ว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  ได้หลายไปเถอะคันได้หลายก็ขึ้นเถียงเขามีแห้งก่อนบ่
บ่ทันพ่อปนอยู่เท้าอีกจังน้อยก่อน
เออเอาคัน
โอ้น้ำมันเนาะคนปูนี่เนาะ เป็นหยังอยู่เนาะน้อง ว่าไปก้นปูบ่
ก้นปูอีหยังเมียข่อยก็ก้นอยู่หั่นเด้ เออบอกไปทั่วแล้วเจ้านี่กินเหล้ามาบ่นี่มื้อนี้
เห็นบ่ คือจังกูเห็นอยู่นี่ล่ะน้อง
เห็นอีหยัง
กูเห็นอยู่เด้ มึงเห็นอีหยัง
เจ้าจะไปบอกเมียผมเด้อเมียผมรู้นี่ผมตายแล้วเด้อพี่
ของแบบนี้ มันก็ต้องมีแนวมาแลกเปลี่ยนเนาะน้อง
เจ้ามักอีหยังกันเจ้ามักเหล้ายาดองบ่
เอ้า สไตล์ไอ้มันก็แบบนั้นล่ะน้องสไตล์ไอ้
สองคนนั่นมันเว้าหยังกันทรงมีพิรุธเด่นน่ะ เท้า เฒ่า จะเว้าหยังกันนะ
บ่มีหยังดอกเท้า ข่อยดองเหล้าไว้อยู่ข้างหน้า ขวดหนึงเดี๋ยวข่อยเอามาให้เจ้าแต่เจ้าน่ะห้ามบอกเมียข่อยเด็ดขาด
อีดีดิ
เออ
กูสิบ่บอกก็ได้
เจ้าสัญญาแล้วเด้อ
สัญญาด้วยเกียรติลูกเสียสามันแม่เป่าเลยน้อง
หมูหยองเจ้านี่เรียนปอใดซั่นนี้
กูจบป.4 เนาะ
เมียข่อยเนี่ยบ่มีหยังดอก <laughs> บอกกันไว้ปะพี่ได้กัน
มึงอะได้หูปูค่ะ
นี่ไม่ต้องพูดไป เดี๋ยวพาอ้ายขึ้นเถียงนะเข้ากันอ้ายไว้กินน้ำ เอาไอ้ เหล้าดองยาข่อยดองแต่ปีกายพุ่นลองซิมเบิ่ง
แบบนี้ล่ะน้องที่ไอ้ต้องการ
ต้องการอยู่แต่เจ้านั่นจำสัญญาได้บ่ ว่าห้ามบอกเมียข่อยเรื่องนั้นน่ะ
จำได้กูสิบอกจังไดล่ะนี่ให้เรากูเร็วไหม
เออนั่นล่ะเอาข่อยให้
สัญญาก็คือสัญญานั่นล่ะน้อง
เป็นจังไดอ้าย
บ้าของจริงน้อง
เอากับแก้มก็มี
แต่ว่ามัน สมจังน้อยน้องขวดเนี่ย
เออ
มึงมักจังไหนมันคือสมแต่ว่า
แต่ข่อยมักสมๆข่อยมักสมตัว
โอ้ย สองเท่านี้ก็ขึ้นไปเถียงโดนแท้เหรอ ไปนำมันกันนะ
คนเฮาน่ะน้องอีหลีอย่านั่นปานใด คนเฮาน่ะอย่าไปเฮากินเหล้าเฮาเหล้ากินเฮาโอ้ แต่ว่า
อิหยัง
ความรู้สึก มันเป็นจังไดน้อง กูเห็นแต่มึงแบบ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
เอ้า
ลูกอีหยังน้องปูน้องปูอีหยังเนี่ย
เศร้าเว้าเจ้าแม่เมาแล้วเจ้าคือเว้าไปจังซี่
เอ้ากูคนให้เมา
เดี๋ยวเมียข่อยมาได้ยินสิเฮ็ดจังได
เอ้าเอ้าเอ้า
เดี๋ยวเมียข่อยได้ยิน
เอ้า
เอ้านั่นเมียข่อยมาแล้วอยู่ซื่อเจ้าอยู่ซื่อกินไปอยู่ซื่อ
เมียมึง เอ้าอีนางมาแล้วตัวนึง
เอ้าจะเฮ็ดเวียกแล้วล่ะติคือได้พากันมานั่งกินเหล้าอยู่นี่
โอ้ นี่มาหาขึ้นมาเถียงแล้วมาเอาเหล้ามากินกันซื่อเหรอ
เฮ้ยไปวายมันไปวายมันไปมานั่งก่อนนั่งก่อน
กินเหล้าปันกินน้ำเนาะเจ้าเนาะ
มานี่มานี่โอ้ยนั่ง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 กันนั่งกัน
โอ้ก็อ้ายเพิ่นมาเล่นน้ำเนาะ โอ้ย เจ้าคือบ่พาลูกไป ผูกไว้นะ
โอ้ เฮ้ยกินไปได้กัน นั่นนั่นอัน อีนาง
จ้า
ไอ้ว่าจะถามมันนั่นไหมอัน
อ้าย กินไปเหล้านั่นน่ะ
มาจับแขนกูอย่างกูค้ำกูสิล้ม
กินเหล้าไปเจ้า แล้วเจ้าได้บ่ล่ะเฒ่า
ได้อยู่ใช่ละกับคู่คอยได้อยู่นี่
โอ้ปื๊ดมีตรง
อืม
อัน
ไปแต่ป่นเนาะ
ขอไปสิ
อีนางอีนางอันไอ้สิถามนะไอ้ว่าสิถามมัน
กินเหล้าไปไอ้นี่มียังอยู่เนี่ย กินเหล้าไป
มึงมากินน้ำกูบ่บักอันนี้
อันนี้ บ่ไอ้ผมไม่ค่อยมากินเหล้าไปไหน
โอ้หามเอ้ย
โอ้เป็นแบบเอาไปปนนะถอนอยู่แรงนี่
เออเสียสู้กิน
เออ
เอาไว้
อันนี้นั่งกันไอ้ว่าสิถามอัน กูสิบอกกับน้องสาวกู
เจ้าคือโอ้ยเจ้าคือเป็นสัญญาว่าเป็นสัญญาเถอะพี่ไปสีข่อยก็ไปสีผู้เดียวข่อยไม่ได้เอาหำเจ้าไปสีน้ำเนี่ยเลยนี่
เอ้า
ฮะหูปูนั่นน่ะ
ฮะ มึงไปสีหยังก่อน
สีหูปู
เอ้า
ฮะ
ป้าดบักสันดานบักหัวอับปีบัก
เขาบ่แม่นเดี๋ยวเขา
เดี๋ยว เอา
โอ้โห
ปัดเถอะเกือบกูเปลี่ยนว่าละบักหัวอับปีบักซาซัว
ใจเย็นใจเย็น
หุบปาก มึงนี่จังไรไฟใหม่แล้วบักขี่ขวากเลยมึงกูคืออยาก้
เฮ ยใจเย็น
ดำเสียมฟาดไหม
อย่าเฮ็ดข่อยท้อเท่ามันก็อูหลูดงามดีอีหลีข่อยอดใจบ่ได้
หุบปากมึงสเตะลงไปเราอะ
เอ้า ว่าสิถามว่าห้องน้ำไปไสไหม
ว่าสิถามว่าห้องน้ำไปไสไหม